สวัสดีค่ะทุกคน Nudee พาเที่ยววันนี้จะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารค่ะ เนื่องจากวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางเกาะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราก็เลยต้องนั่งกระเช้าข้ามไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระเช้าไฟฟ้านะคะ นั่งได้ไม่เกิน 10 คนนะคะทุกคน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นั่งฟรีค่ะ ไปกันเลยค่ะ Nudee จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมด้านในของวัดนิเวศธรรมประวัติกันนะคะ ดูจากภายนอกแล้วเหมือนไม่ใช่วัดใช่ไหมล่ะคะทุกคน วัดนิเวศธรรมประวัตินะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สมัยที่ท่านเสด็จแปรพระราชฐานมาที่พระราชวังบางปะอิน พระองค์ก็จะใช้วัดแห่งนี้นะคะ เป็นที่เสด็จพระราชกุศลค่ะ วัดแห่งนี้ออกแบบและก่อสร้างด้วยศิลปะสไตล์แบบโกธิกค่ะ และผสมผสานความเป็นพระพุทธศาสนาอย่างลงตัวเลยค่ะ ดูจากภายในแล้วการตกแต่งคล้ายๆโบสถ์คริสต์ใช่ไหมล่ะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ โดยภายในโบสถ์แห่งนี้ยังมีพระประธาน ประดิษฐานอยู่ตรงกลางไว้ให้เรากราบไหว้บูชานะคะ และยังมีพลับพลาที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งทรงมาบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศภายในของโบสถ์แห่งนี้สวยงามมากค่ะทุกคน พระประธานตรงกลางเหลืองอร่ามสวยงามมากๆค่ะทุกคน บริเวณข้างๆของอุโบสถนะคะ เราสามารถร่วมทำบุญโดยหยอดลงในกล่องแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน ทำบุญเสร็จแล้วเราก็หยิบพระเครื่องติดไม้ติดมือกลับไปบ้านได้เลยนะคะ เขามีแจกให้เลยค่ะทุกคน พาทุกคนชมบรรยากาศภายในนะคะ ของอุโบสถแห่งนี้สักพักหนึ่งนะคะ Nudee จะพาทุกคนออกไปด้านนอก ไปดูจุดทำสังฆทานค่ะ จุดทำสังฆทานจะอยู่ฝั่งทางขวามือของอุโบสถนะคะ เดินมานิดนึงนะคะ ก็สามารถมาทำสังฆทานบริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้น Nudee จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆของอุโบสถค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รอบๆของวัดแห่งนี้นะคะ จะตกแต่งแบบสไตล์ตะวันตกเลยค่ะทุกคน วัดแห่งนี้เขาจะมีจุดบริการน้ำดื่มนะคะ โดยให้เราหยอดเหรียญนะคะ บริจาคตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ บริเวณภายนอกของวัดนะคะ จะปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆ สวยงามมากๆค่ะ ด้านข้างของวัดนะคะ จะมีจุดให้อาหารปลานะคะทุกคน ตรงนี้เลยค่ะ จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ เราสามารถหยอดเหรียญนะคะ แล้วก็หยิบ แล้วก็ลงไปให้อาหารปลาได้เลยค่ะ หลังจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ Nudee ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทริปหน้า Nudee จะพาไปไหนรอชมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ